ไปดูเรื่องของการเตือนภัยแก๊งปาหินกันบ้างเราได้ยินเป็นระยะระยะใช่ไหมคะแต่คราวนี้เกิดขึ้นที่ลำปางแล้วไม่ได้มาเป็นแก๊งมาคนเดียวก็ปาได้ค่ะ เนี่ยคุณผู้ชม
โอ้โฮ
ได้ยินใช่ไหมคะ
ได้ยินครับ
ปุ้งชัดเจนเลยเนี่ยรถคันนี้ที่มีกล้องหน้ารถขับไปเรื่อยๆอยู่ดีๆมีมอเตอร์ไซค์สวนมาแล้วได้ยินเสียงเหมือนกับโดนปาหินใส่อะค่ะ
เออ นั่นดิ
ก็งงเลยว่าเอ๊ะปาอะไรปาทำไมเกิดอะไรขึ้น
อืม
เหตุการณ์นี้นะคะอยู่บริเวณถนนสายบ้านสันทรายบ้านปงหน้าโรงงานผลิตไฟฟ้าด้วยโซลาร์เซลล์แห่งหนึ่งในพื้นที่หมู่1ตำบลเวียงตาลอำเภอห้างฉัตรจังหวัดลำปางค่ะ
บริเวณหลังคานะครับ
นี่ไง
หลังเกิดเหตุทีมงานของเราก็เลยติดต่อไปยังผู้เสียหายนะคะนั่นก็คือคุณศักดาพิลาศรีอายุ37ปีเป็นชาวอำเภอเกาะคาจังหวัดลำปางค่ะเนี่ยชี้จุดเลย
ครับ อืม โอ้
ร่องรอยที่รถเสียหายมันก็อาจจะถลอกปอกเปิกนิดนึง
ครับ นี่
นะคะอาจจะไม่ใช่หินก้อนใหญ่มากแต่มันก็คือสร้างความเดือดร้อนให้กับเขาถูกไหม
อืม อุ๊ยแต่แอบเห็นว่ามันเหมือนจะใหญ่เหมือนกันนะ
ใช่
อ๋อแล้วเสียงดังด้วยนะคะ
คือยังเคราะห์ดีที่โดนตรงหลังคารถ
ถ้าโดนกระจกอ่ะ
ใช่ไหม
แตกนะ
อาจจะแตกแล้วเกิดอุบัติเหตุหนักวัน
เออ
รถเขาอยู่ประมาณช่วงเนี้ยนะครับ
นี้ พี่เขาเล่าให้ฟังว่าเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นช่วงบ่าย 2ของวันที่ 23 กันยายนนะคะคือตอนนั้นเนี่ยกำลังขับรถยนต์กลับจากไปส่งหลานอายุ 18 ปีไปโรงพยาบาลหลานไม่สบายอะค่ะ
ครับ
แล้วก็กำลังเดินทางกลับนะคะโดยไปกับครอบครัวรวมทั้งหมด 4คน
บริเวณหลังคานะครับ
พอถึงจุดเกิดเหตุก็เจอวัยรุ่นอายุสัก20 กว่าๆแล้วค่ะขับรถมอเตอร์ไซค์สีเหลืองส้มสวนทางมา ก็ไม่ได้คิดอะไรถูกไหมคุณแต่จังหวะนั้นล่ะค่ะก็ได้ยินก้นปุ๊บ
อุ้ยเนี่ย
เนี่ยค่ะเห็นภาพตัดไปแป๊บ
อุ้ยแต่เห็นขนาดนี้ดูก้อนใหญ่นะ
ใช่
ๆใช่ไหมคะนะคะซึ่งตัวเองเนี่ยก็ตกใจมากว่าอุ้ย
อ๋อ
บริเวณหลังคานะครับ
ไม่คิดว่าจะเจอกับตัวเองเจอแต่ในทีวีอะค่ะแล้วล่าสุดเนี่ยนะก็เลยนำคลิปนำภาพลงไปเตือนภัยในโซเชียลมีเดีย
อ่า
ชาวบ้านในพื้นที่หวาดผวากันใหญ่อะค่ะเพราะว่าหลายคนใช้เส้นทางนี้กันเยอะก็เลยอยากจะให้เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเร่งตามตัวผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีหน่อยนะคะ
ใช่ ครับ
และจะบอกข่าวดีคือว่าตอนนี้เจ้าหน้าที่ทราบตัวแล้วนะ
โอ้ดี
ทราบเลยเห็นหน้าชัดเลยเนี่ย
อยู่ระหว่าง เนี่ยหลักฐานนี่ชัดเจนเลยคนมีกล้องหน้ารถก็สามารถที่จะใช้เป็นหลักฐานได้
เออ ครับ
คิดว่าน่าจะได้ตัวเร็วๆนี้ละค่ะ
โอ้
นะเตือนภัยกัน
โอ้นี่ก้อนใหญ่นะน่ะคุณดูดิ
เตือน ใช่ๆๆแม่
ดีนะมันโดนหลังคารถนะถือว่ายังเคราะห์ดีนะ
ปาทำไม
เอามาฝากเตือนภัยกันแบบนี้นะครับ